กาบสบายดีและกาบสวัสดีเนาะทานผชมทางไลน์เมื่อนี้ขพเจ้าคอนพนะีเอ็มซีเนาะจะนำพาทานผชมไปลุยป่าเนาะกับรถคูของใจหรือว่าชี่เขาเกี่ยมไปนะเนาะเราจะไปลุยหา,หาอาหารอยู่ป่าเนาะเขาจะไปหาอาหารในป่าหาอีอย่างเนาะเขาทองติดตามนำกันไปเลยเนาะก่อื่นฝากกดไลค์แลนะ้วกดซับสไคร์เนาะให้ข้าพเจ้าเลยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปขังต่อไปเนาะ เขาจะติดนึงเนาะเห็นอีกแล้วเนาะอีกหนอนึงหางใหญ่เติบเนาะนี่เนาะอยู่พ้นอีกหางนึงเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าหนอนนอนไม่หกเนาะว่านอนไม่หกหรือว่าภาษาไทยนี่เขาเอิ้นว่านอไม่ไผ่บ่เนาะไม่ไผ่ชิ้นใหญ่กว่านี้แต่นี่จะบ่ใหญ่ปานแด่เนาะแต่บางแม่ก็ใหญ่ไม่เติบเนาะนอนไม่หกนี่ก็ตัดอไป สองหางซ g s นกันนี้เอาหางใหญ่เติมเนาะคั่นเแกงินี่่าจะพินะสองหางนี้หานี้อีกหญ่ตหลังจากเฮาล้างสะอาดเนะลประมาณ2หรือว่า3ําเนาจะบนําจะบใสนามายัดส่ขวดนี้สูตที่ข้าเจ้นี่คือจะบส่เกือเลยเนะ1สจะเฮ็ห้เฮาหนอเฮานี่ดำไว เนี่ยมันเส้นทางที่เขาจะขึ้นไปเนาะขึ้นไปโลอยู่ทงป่าเนาะนี่เป็นทงนาเนาะที่กำลังปลูกแล้วเนาะพอมอุดมสมบูรณ์ของเป็นแผ่นดินของลาวเขานาะยังอุดมสมบูรณ์เนาะอ็ดหน้าตามฤด,ดูการหน้าฤะด,ดูปีเนาะเขาจะลุยป่าอยู่เทงพ้นเนาะลุอยอาหารของอาหารป่าเนาะติดตามต่อไปเลยว้าวตอนนี้เขามาหอดป่าแล้วเนาะ เขาจะมาสอกอาหารป่านี่ะอันป่าที่เขาจะมาสอกก็คือหองเห็นแล้วแท่งๆเนาะคือหน่อไมะหน่อไม้หกที่เขาจะเอาไปทําอาหารหรือแบบเฮ็ดอาหารไว้กินดนเนาะไปกลมโดนนี่คือแถบป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะเขาจะเอาหน่อหกไปเฮ็ดอาหารเนาะไว้กินไปไว้ดนดนเนาะจะกลมดนบ่ตอนนี้เนาะ เเอาเลยแต่ปีนี้มันโบค่อยออกลายนะแต่ทุกๆปีนี่จะออกลายเนาะหนอนี่หนอไม่หกนี่นะเห็ดเขาเห็ดอาหารนี่ไว้กินโดนนี่จะแสบเนาะจะไปกลุ่มโดนเนาะนี่เขาได้ละดวงหนึ่งเนาะเขาจะเบิ่งน้ำกันซอกน้ำกันเนาะมีลายอยู่มีความอุดมสมบูรณนะ์เนาะ ติดตามน้ำกันต่อไปเลยเนาะจากวันแดดเราจะใส่ชงหลังจากเขาแดดล้วเขาจะซอกลุยต่อเนาะแล้วเห็นอีกแล้วเนาะคือนี่เป็นดวงที่สามที่สี่ละที่จาได้อีกเนาะนอนนี่มันจะหอดทรงระดูฝนเนาะมันจะออกนะทรงะดูฝนประมาณเดือนเดือนนี้เนาะนะประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดนี้มันออกนะ ขั้นฝนตกเศร้านี่จะออกลายเน,นาะนอหกนี่นะลำก็บใบใหญ่เหมือนเนาะแต่ก็พอวันใดเนาะไปเห็ดแกงกินก็ได้เนาะหรือว่าเห็ดแกงหรือว่าแต่คอยสีเอาไปเห็ดหน,น่อส้มเนาะเอาอันนี้เป็นใบใบซาเนาะใบซาตัวนี้นะที่เขาเจ้าปลูกไว เอาไว้เฮ็ดซาหรือว่าต้มกินเนาะจะขมตนนันมวออน,น,น,ตน,นี้น่ะขมอีหลีใบซาหรือว่าซาลือเอิ้นว่าเยลาเนาะตัวนี้เนาะมียนอยู่นั่นอีกหางนึงเฮาสิเอาหนอเนาะจประสงค์เฮามื้อนี้เฮาสิมาเอาหนอเื่อของกินจากธรรมาตได้ละ2หางเนาะ2หางเมื่อบกเมื่อก,กี้เป็น3หางแล้ว ฮอตติดตามน้ำกันต่อไปเนาะเวลาเฮาได้ร์เราฮอจีปอกปอกแล้วเฮาใส่ชัยชงฮะหลังจากเฮาได้ร์เราฮอปอกเนาะปอกแล้วเฮาจะฮอใส่ชงเนาะใส่ชงแล้วเฮาจะไปสอกต่อเนาะจะมีบักกันหลายเนาะเอาจะสอกเก็บไปเรื่อยๆเลยดูดีนั่กันเลย มีเห็ดเนาะเห็ดนี่อยี่ยฝากเนาะบางคนเนี่ยเขาบกควรกินเนาะอันนี้เป็นจะเป็นเห็ดที่กินหร,รือว่าเห็ดบริกินก็นแล้วแต่นะเนาะเขาจะถ้ามันออกใบเดียวนี่เขาว่าบกบกควรกินเนาะถ้ามันออกเป็นหมูหรือว่าเขาสามารถกินไดน้เนาะเขาถามนํนนาคนเฒ่าคนแก่จะู้หเนาะว่าเห็ดนี่กินได้หรือไม่ได้จะมีลายเนาะเห็ดอุดมสมบูรณ์เนาะป่าเนี่จะลงไป හිසාවින් අපි හිසාවින් අපි හ ි ස ා ව ที่ครับเจ้าทับใส่เนาะอันนี้มันอันนี้ก็เป็นอันนึงแต่มันสูงแล้วเนาะมันยาวลายแล้วบอชิบวอแล้วชิปะมันแปลงแม่มันก่อนไปเบิ่งเทียนมันมันออกละลายลุยเลย อันนี้คือไม้หน่อคมเนาะไม้หนอ่อคมแต่มันมดฤดูการเราบ่อหน,อน่อคมมันบ่นออกแล้วโอ้มีลายเนาะเนาะไงหนอห่อเ้านี้ยังมีลายอยู่ออกแล้วตรงนี้จะออกลายตัดออก มันก็เหรอมีลายเติบนอนมาปอกคือเกา่าเห็นอีกแล้วคือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตนินปะป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีหน่อไม้เนอะถ้าผู้ใดได้ดมาอยู่ ประเทศลาวเนาะจะอุดมสมบูรณ์โดยธรรมศาสตร์เนาะคือว่าหน่อไม้ในบ่ออึดเนาะใครส้มมาเทียวประเทศลาวสิพามากินหน่อไม้เสแสรบเนาะท่งหน้าฝนเนี้ยลีนก็มีเดียว แต่มันจะสั้นเนาะมุยยาวเถอะเขาจะบอกออตัวที่มันดวงยาวเนาะเขาสมัติบอกได้ง่ายสไลด์ปลาเนี่ยจะเป็นปลาที่บ่งงห้ามเนาะหานอ,อนี่เขาสมัติซอกได้เนาะในประเทศเลาวนี่มาซอก สอกหากินนี่ได้โมพิษเนาะโมพิษกฎหมายโมพิษย,ยังอยู่ป่าธรรมศาสตร์อันนี้เนี่ยซับเบิ้องนี่สิมีบ่เนาะบ่ออกไถเนาะบางซองกับบ่ออก ก็บ่ยาวลายสั้นๆบ่ยาวเนาะสั้นๆนี่ออกแลสั้นน้อยน้อยลายก็บ่เอาเนาะเฮาจะเอาเป็นดวงใหญ่ๆหางใหญ่ๆเนาะสมันง่ายสะดวกซับเบ่งคมอสมบูรณ์เนาะคือต้นซานี่เนาะอันนี้แกนของต้นซา อยู่ตามป่ามันจะมีไปหมดเนาะนี่โอ้ยปุยหยาดเด่นน้อยมงบุ้งอันนี้เนาะตะบุ้งนี่แกนของแกนซาเนาะถ้ามันแก่มาเขาสมบัติเอาไปปลูกได้ตัวนี้ไปขยายพันธุ์ได้เนาะมันจะอยู่ตามป่านี่มีหลายลลายเนาะอย่างก็มีสามสี่ต้นเนาะตามป่าเนี่ยมันจะมีมัดต้นซาเนี่ยต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยก็มี บุงเนาะหลังจากเขาเก็บได้หลายบ่อเนาะเก็บหลายๆเกือบจะขึงทงแล้วฮอนจะเก็บไปเรื่อยๆเอาเต็มทงนี่ก็พอแล้วมืี่นี่ยโน่นี่ฮอนสมารถเอาไว้เห็ดกินหลายได้หลายอย่างเนาะฮอนสมารถเห็ดแห้งไว้ก็ได้โน่นี่นะเวลาฮอนจะดูการแล้ว เฮาจะมาเก็บปลาไว้เนาะเฮาเฮ็ดแห้งไว้หรือว่าเฮ็ดส้มไว้เนาะแปงนส้มเนาะเมื่อกี้หันจะเป็นเป็นหน่อกเนาะแต่ตัวนี้นี่ปลาตัวนี้จะเป็นปลาเขาเอิ้นว่าหน่อบงเนาะนี่จะมีลายเนาะหน่อบงนี่อีกเป็นอีกแนวนึงหน่อบงนะเนาะ่อยสิบ่เอาเนาะหน่อบงนี่ ความแบสบเน,นี่ยสู่หน่อใหญ่บ่ได้เนาะหน่อหกจะแสบกว่าเขตเนี่ยจะเป็นปลาเขตหน่อบงเนาะ เทปเทๆนี่จะจะเป็นไฟไหม้ป่าเนาะเบื้องขึ้นมามดมดไว้ไฟไหม้ป่าจะโดนรึเปล่าลำบงนี่ออกลายเติบเนาะเติบบนลำบง เฮ็ดนี่ทรงฤดูฝนนี่จะออกลายเนาะอใส่ก็ออกเฮ็ดหลายเติบเนาะแต่บดิ์ทกินบ่เนาะที่กินหรือบดิกินเนาะเฮ็ดมันบ่พอกินดอกนี่มันน้อยเดียวเนาะมีแต่เขาจะถ่ายให้เบิ่งถ้ามันเป็นเฮ็ดที่เขาบ่ฮู้จักเนาะแนะน้ำบ่คนกิน เราสำหรับเฮดเนี่ยจะเป็นเ็ดเบื่อหรือว่าเฮดให้เขาเสียชีวิตได้เขากินเนาะเห็นหลายคนอันหลกโซเชียลเนาะเขากินเราเฮดให้เบื่อเนาะตายจนมดครอบครัวเนาะถ้าเากินมดใครในครอบครัวหนึ่งเนาะแนะนำบุคคลกินเนาะมีแต่ขั้นจะกินอะเป็นถามผู้เฒ่าผู้แก่เนาะผู้รือว่าผู้ที่หูว่าจึงสมัรถกินได้เนาะเฮดสำหรับเฮดปลาเนาะ เจนี่สลายจะแมนแต่ซาเนาะต้นซาแดงเนาะเห็นอีกแล้วเนาะอีกหนอนึงหางใหญ่เติบเนาะนี่เนาะอยู่พ้นอีกหางนึงเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าหนอหนอไม่หกเนาะว่าหนอไม่หกหรือว่าภาษาไทยนี่เขาเอิ้นว่าหนอไม่ไผ่บ่เนาะไม่ไผ่จะใหญ่กว่านี้แต่นี่จะบ่ใหญ่ปกว่าเนาะ แต่บางแม่ก็ใหญ่เล็กเติมเอ่อต่อแม่หกเองก็ตัดไปนี่สองหางซ้อนกันนี่หางใหญ่เติมเนาะขั้นเฮาอเอาแกงกินนี่น่าจะพอกินเนาะสองหางนี้เอ่อกระหางนี่อีกเนาะนี่กระหางใหญ่เติม หอกแกงกินนะกลมอยู่ประมาณคาบแกงเนาะแกงหน่อเนาะจะดวงใหญ่ๆเนี่ยเอาประมาณตัดประมาณสำนัยสำนหนึงหางใหญ่เติมจะหางหหน้อยๆตอนนั้น

ออกเสียทงติดตามต่อไปเนาะการประจนพ่ยในลหลายๆคนจะบนหนาจะบ่มากเนาะทุนจะการประจนพายอยู่ป่าแบบนี้เนาะเพราะว่าอยู่ป่าเนี่ยเขาจะมียุงหลายที่สุดเาะ๋ยวคอยนเนาะแนะนำคือเราเอาเทียนยุงมาเนาะจะมียุงหลายเนาะอยู่ป่าในช่วงฤดูฝนนี่สุดยอดเลยเนาะยุงนะกัดเทาเนี่พยายามเอาเทียนเน,นาะเทียนอะไรยุงนี่มาจุดน้ำ เพื่อให้ยุงเ้านี่อพลายเนาะผู้ได้มักพจนภั่เนาะวินดาสิพามาพจนภัยอยู่ป่าบางเนาะอันนี้กึ่มเพาเอื่อนามาักวาเนาะที่เขากินได้เนาะหรือว่าสัตว์ป่าจะกินเนาะตัวน,นี้เนาะคนเ้าก็สามารถกินได้เนะาะมักวาน้อยเนาะเขาเอิอนมักวาต้นใหญ่เติบเนาะมันโศงจะดูมันซุกหลายนี่ตัวหอกเนาะตัวหอกนี่จะกินหลาย เราะเ็กะลอกเหรเนาะลายลายเนาะสุดเด็กอนี้เนาะนั่นจะสุกระเบิดเมืองเลี้ยงเนาะเนาะก็กินหอบกินเนาะสัตว์ป่าจะมากินที่สุดเนาะหมากไม่ในนี้ทันมันอยู่ไกลป่าเนี่ยอันนี้มันอยู่อยู่มอมอเฮือนเนาะมอนาของเขาเจาะเจาะไปนาอยู่ ส่วนใหญ่เป็นมักเดียไม่่มักเดียมักเดียน้อยเป็นนำัานี้จะเป็นนำเมืองของเขาไถนาเขากำลังขาดไถนาในส่วนตัปลูกนาแล้ว หลังจากเขาพอแล้วเขาก็กลับแล้วเนาะกบกลับเพือนกับบ้านเขาละเนาะหัวซนะิกว่าคลายลายเนาะหนอนนี่จะเป็นจะมีคลายเนาะหนอหกนี่นะคลายที่สุดกลับไปอาบน้ำอาบอย่างเนาะติดตามต่อไปเนาะที่จะเห็ดวิธีจะให้เอาหนอไปเห็ดแนวใดเนาะติดตามต่อไปเลยหามาจากป่าสดซดใหม่ๆเนาะคือหนอหฮกเนาะที่เขาจะเอามาปะไว้หรือว่าเห็ดสมไว้ กินประมาณ3-4เดือนเรวหาหกเดือน e ได้เนาะก่อนอื่นเขาจะมาซับเนาะเขามาซับละเอียดเนาะให้มันอ่อนๆเนาะที่ข้าพเจ้าซับมาเนี่ยก็ได้ใหม่ๆเนาะเรามาซับละเอียดอ่อนๆแล้วก็เอาเซน้ำปะไว้เนาะเอาเซน้ำปะไว้สามคืนเนาะแล้ววิธีจะแนะนำ ในขั้นตอนต่อไปเนาะหลังจากเขาซับแล้วเซน็จปลาใบสามคืนแล้วเขาจะเห็ดขั้นตอนใส่อย่างเนาะเพื่อจะได้กินดนๆกลุ่มดนๆเนาะปลาใบประมาณปีนึงก็ได้เนาะสูตรนี้เข้าเจ้าเคยเห็ดแล้วเนาะเขาใบปีนึงก็ยังบนเอายังงามคือเก่าขาวคือเก่าแล้วก็แซ่บคือเก่านะารับสมเหมาะสําหรับการเกงใส่ปลาดุกปลาต่างๆเนาะทรงยังฟงนี่หน่อจะออกหลายแล้วเนาะเกมติดตามต่อไปเนาะ คือปีเนาะหลังจากเขาซับเนาะหรือว่าซอยละเอียดแล้วน,นี่คือนอส้มที่เขาได้เนะาะเขาจากซับละเอียดเนะาะเขาแหงซับละเอียดอ่อนท่ายแหงเสบเท่านเนาะนอนส้มนี่บางคนก็มักเป็นตอนใหญ่บางคนก็มักละเอียดอ่อนเนาะหลังจากเขาซับละเอียดอ่อนแล้วเขาก็จะเอาน้ามาใส่เนาะหน้านี่เขาจะใส่พอดีพอดีเลยเนาะบ่ให้มันลายเันไปเนาะ ใส่ประมาณได้หนึ่งเนาะอ่าสักนีดพอแล้วใส่ประมาณได้หนึ่งเนาะให้มันท่วมแล้วก็เขาจะเอาใบตองเอายางปกไว้นาทีเขาเกี่ยมานี่ใบตองปกหลังจากเขาปปกไว้ประมาณสมื้อเนาะหรือว่าสองคืนสามมื้อแล้วเขาจะเอามาล้างเนาะขั้นตอนนั้นนะข้าพเจ้าจะอธิบายเนาะตอนต่อไปเนาะพยายามเนาะฝากติดตามคิดต่อต่อไปเนาะนะ หลังจากเฮาแช่ไว้ประมาณเนาะ3-5-4คืนแล้วก็เฮามาเบิดเปิดเบิกเนาะเฮาจะเอาใบตองปอกไว้เนาะนอเฮาจะขาวนอจะขาวสะอาดงามดีเฮาแปะไว้เนาะเฮาจะหลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ําล้างเนาะน้ําล้างประมาณ2น้ําหรือว่า3น้ําก็ได้หลังจากล้างแล้วเฮาจะเอามาเยียดใส่ขวดเนาะวิธีนี้ จะบนในนําใส่เกลือนอกวิธีนี้อย่าให้มันงามนอนอจะขาวสะอาดเท้าใส่เกลือนี่นอจะบขาวสะอาดเนะจะดําเห็ดให้ดําไว้นนี่คือวิธีสูตรของข่อยเนะที่เห็ดนอสมไว้กินดนเนะกุมประมาณปีนึงเนะไว้ได้ปีนึงปีปลายสมัติเพาไว้กินดนเนะมึงเาติดตามกันต่อไปเลยหลังจากเขาล่างสะอาดเนะล่างประมาณทหรือว่าน้ําเนะ เราเขาจะบ๊อนำเจ้าบ,บ๊อใส่เนาะฮัลเขาจะมาหยัดใส่ขวดนี่น่ะสูตรที่ข้าจ้าเฮ็ดนี่คือเจ้าบ๊อใส่เกลือเลยเนาะหนึ่งใสเกลือหนึ่งจะเฮ็ดให้เขาดอกหอมนี่ดำไว้เนาะข้าเจ้าบ๊อใส่เลยเนาะเพราะว่าหอมใส่ขวดนี่เพราะว่าขวดนี่มันบ่มีอากาศเข้าเขาจะฮัดแน่นๆเนาะอัดฟ้าแน่นๆแนละ้วปะไว้ประมาณปีหนึ่งนาะนี่คือหน่อส้มที่เขาจะเฮ็ดเนะาะเขาหลังจากเขาได้มาเราเขาจะมาหมัก เนาะซับอ่อนๆแล้วก็มาเซนําประมาณ2คืนหรือว่า3คืนแล้วก็มาล่างล่างน้าออกประมาณ2หรือว่า3เทือ่อหลังจากนั้นมาหย็ดใส่ขวดนะเนาะหย็ดใส่ขวดเนบ่ต้องเป็นห่วงเนาะวันน้ำเนี่มีแน่นอนลอ,อยไปเซนพอหยัดใส่หนอดปะหน่อยหนึ่งมันก็มีออกมาคือเกลือนำบ่สจำเป็นใสนออ่นะ้ำเนาะสูตรนี้แนะนำบ่ใส่เกลือเนะ้องยามอีกเทื่อนหนึ่งสูตรที่ข้าพเจ้าเห็ดนี่เจ้าบ่ใส่เกลือ หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะรือว่าสอบถามเข้ามานี่อันไหนบ่เข้าใจเราให้คอมเมนตะ์เนาะคอมเมนต์มาด้านล่างนี้จะตอบทุกคำถามเนา,าจะติดตามนั่นกันไปต่อไปเนะเราจะยัดใช่ขวดเนาะ เจ็ดขวดเนาะได้มาจากเจ็ดขวดเนาะอ่างหนึ่งพอดีเต็มอ่างเขาจะหยัดเต็มเต็มเนาะวิธีนี่ที่ไข่เฮตินาะอยากแบ่งปันข้าวมูนนี่เขาจะอัดเนาะอัดนี่บ่ให้แน่นปันใด้เนาะขั้นวันแน่นหลายเนาะจะเฮ็ดให้ขวดนี่แตกได้ง่ายขั้นแตกแล้วเอาปะใบดุนจะบ่ได้เนาะเฮ็ดให้มันเน่าไวเนาะวิธีนี่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเพราะว่าไข่ค่อยเฮ็ดมาสองสามปีเนาะมีได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เฮ็ดกิน ขุ่มดนเนาะไว้ปีหนึ่งด้วยบใส่เกลือเนาะขั้นห่ใส่เกลือหรอมันจะดำง่ายเนาะหน่อสมนี่จะดำโอเคบใส่เกลืเนี่ยจะโบดับง่ายๆเนาะหน่อสมจะงามไม่คือเก่าเนาะหน่อสมเมียห่อสมาร์ทเฮ็ดได้หลายวิธีเนาะหลังจากเขาหมักไปแล้วเสใส่ไปเ่าเอามาตากได้เวลาเด็ดเด็ดห้อนเนาะแต่ทรงฝนตกแบบนี้เนาะแนะนำให้เฮ็ดหน่อสมแบบนี้กินดีที่สุดเนาะหลังจากเขาได้มาเราเขาก็มา ประมาณสามนสามม้นหลังจากเขาอัด แล้วเขาจะไปเก็บเมล็ดไว้ใส่แล้วเขาหลังจากเขาเก็บได้เห็ดสำเร็จแล้วเขาจะเอาเก็บไปบนไรกระได้นนบนที่มีอุณหภูมิประมาณเย็นๆไว้บ่ให้มันห่อนลายเนะาะขนาดห่อนลายทิอุณหภูมิห่อนลายมันจะเห็ดไห่เน่าไวยเนาะไห่ไพยายามหัดไห้มันแน่นหน่อยนึ่งเนาะบ่ให้ลมเข่าขั้นลมเข่าในหูว่าเน่าในนอนเนาะที่เขาจะกินได้ก็ประมาณสิบมือห้าสิบมือเนาะสิบมือขึ้นไปก็จะกินได้แล้วประมาณสิบมือห้าสิบห้ามือ หรือวันเดือนหนึ่งเนาะดีที่สุดก็ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนจึงกินมันจะแสบเนาะแสบลอยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะหน่อสนตัวนี้หับประกันหากผู้ใดเนาะอยากเห็ดก็แนะนำไปเห็ดเนาะวิธีนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร์เนาะฝากติดตามแบบเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเนาะที่จะเห็ดออกมาอีกเนาะท่านนี้ก็ขอทักทายเข้ามาสับบายดีเนาะพบกันคลิปหน้า